สวัสดีครับผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับผมชุดนี้ก็จะเป็นไฟตุ้มโซลาร์เซลล์600 วัตต์นะครับผม สามารถเปลี่ยนแสงไฟได้ทั้งหมด3สีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับผม เป็นหลอดไฟตุ้มขนาดใหญ่นะครับผม พร้อมกับ สายต่อครับผมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ครับผม เป็นหลอด LED สีขาวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม เป็นสายต่อขนาดยาวครับ ตรงนี้ต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับผม ต่อเข้ากันแบบนี้ครับผม แล้วก็หมุนเกลียวให้แน่นครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ให้นำออกไปตากแดดข้างนอกนะครับผม เพื่อที่จะให้ รับแสงแดดและชาร์จไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพื่อไว้เปิดให้ความสว่างในตอนกลางคืนของหลอดไฟดวงนี้นะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การติดตั้งครับผมก็จะมีชุดน็อตนะครับผมแล้วก็พร้อมกับ ถ่านรีโมท2ก้อนนะครับผมชุดนี้ใช้สั่งงานด้วยรีโมทนะครับผม สามารถตั้งเวลาปิดเปิดอัตโนมัติได้ตั้งระบบออโต้ได้นะครับผม ส่วนหลอดไฟชุดนี้ก็จะมีตะขอไว้สำหรับแขวนเลยครับผม สะดวกสบายครับผม นี้เหมาะกับการใช้งานภายในอาคารนะครับหลอดไฟชุดนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นขายึดแผงของโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะไปทดลองติดตั้งกันดูนะครับผม ผมได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมีไฟสีเขียวกระพริบอยู่ด้านในนะครับผมเพื่อแสดงถึงการชาร์จของแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม แผงโซลาร์เซลล์ผมได้เอาติดตั้งไว้บนหลังคานะครับเพื่อที่จะได้รับแสงอาทิตย์แล้วนำไฟเข้ามาชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้วมาเปิดให้ความสว่างในตอนกลางคืนนะครับผม ส่วนหลอดไฟผมได้ทำการติดตั้งไว้ในห้องครัวนะครับผม เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมาดูแสงสว่างของหลอดไฟตุ่มดวงนี้กันนะครับผม นี่ก็ตอนกลางคืนแล้วนะครับผมไฟก็ได้ติดแล้วนะครับผม แสงสว่างก็จะประมาณนี้นะครับผมไฟตัวนี้สามารถปรับสีได้ทั้งหมด3สีนะครับผมผ่านรีโมทนะครับ สามารถปรับความสว่างได้ตามต้องการนะครับผมจะเอาสว่างมากหรือสว่างน้อยก็ได้นะครับผม สามารถปิดเปิดได้นะครับผมผ่านรีโมทนะครับ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดอัตโนมัติได้นะครับผม โอเคนะครับ ทดสอบให้ดูแล้วนะครับผมความสว่างประมาณนี้นะครับผม ใครที่ต้องการจะประหยัดไฟฟ้านะครับ ชุดนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่ เพื่อที่จะไว้เปิดให้ความสว่างในตอนกลางคืนนะครับ ไม่ต้องต่อกับไฟฟ้าที่บ้านให้เปลืองค่าไฟนะครับผม ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างสั่งซื้อได้เลยครับผม พร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับผม